ปู่ไพวงษ์เผยนาทีสงกรานต์ประสบอุบัติเหตุร้องไห้หลังเห็นสิ่งนี้จากลูกสาว แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจให้กับสงกรานต์ เตชะณรงค์เมื่อทราบข่าวว่าหนุ่มสงกรานต์นั้นประสบอุบัติเหตุขณะปั่นจักรยานที่เขาใหญ่จนบาดเจ็บสาหัส รักษาตัวอยู่ที่ศิริราช เข้าห้อง ICU 1 สัปดาห์อาการดีขึ้นตามลำดับและออกจากห้อง ICU แล้ว โดยคุณพ่อของสงกรานต์คุณปู่ไพวงษ์ เตชะณรงค์นั้นก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าขี่ๆอยู่แล้วเงยหน้าขึ้นมาเจอปิกอัพจอดอยู่ข้างทาง ถนนธนรัชต์มันวนไปวนมาโค้งไปโค้งมาด้วยชนท้ายรถกระบะตูมเท่านั้นแหละก็สลบเหมือด ซี่โครงหักหลอดเสียงแตกเจาะทั้งคอเจาะท้อง ถ้าไม่แข็งแรงอาจจะน็อกแต่เขาแข็งแรงไง ปีใหม่ส่งดอกไม้ส่งการ์ดมาให้พออ่านจดหมายของลูกแล้วน้ำตาไหลพราก ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มาเยี่ยมเพราะเขาห้ามเยี่ยม ขอส่งกำลังใจให้แข็งแรงไวๆนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ